สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวนะครับ วันนี้อยู่กับผมจันโลธนภัทรนะครับ มาติดตามข่าวสารเรื่องราวน่ารู้ไปพร้อมๆกันทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกนะครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์มากๆเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาโบราณที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปีเลยทีเดียวครับในสมัยก่อนเนี่ยคนโบราณเขาก็นิยมจะนำเครื่องปั้นดินเผาชนิดนี้มาใส่เข้าของเครื่องใช้ที่มีค่านะครับอย่างเช่นพวกแก้วแหวนเงินทองแล้วก็เอาไปฝังกลบดินไว้ครับเพราะว่ามันจะช่วยคงสภาพเรื่องของการย่อยสลายไว้ได้ด้วยและความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับดินที่นำมาปั้นเข้าของเครื่องใช้ต่างๆมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับแหมจะน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้ที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายกันครับ
เวียงกาหลง เมืองโบราณแห่งอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม มีอายุยาวนานนับพันกว่าปี มีหลักฐานประวัติศาสตร์ที่สำคัญสะท้อนถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยอดีต จากการค้นพบของเครื่องใช้ดินเผาโบราณ และเตาเผาจำนวนนับ หนึ่งพัน เตา ถือได้ว่าในอดีตเวียงกาหลงเป็นแหล่งผลิตเครื่องเคลือบดินเผาที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรล้านนา
อันนี้ก็จะเป็นวัตถุโบราณที่ขุดขึ้นมาจากใต้ดิน ซึ่งมีอายุเกือบพันปีนั่นแหละ
ครูทัน ธิจิตตัง ผู้ชุบชีวิตเครื่องเคลือบดินเผาเวียงกาหลงที่สูญหายไปนับพันปี เขาใช้เวลาศึกษาร่วม สิบแปด ปีเพื่อผลิตชิ้นงานที่สมบูรณ์แบบและเทียบเท่าของโบราณ
เศษที่ผมเก็บมาเนี่ยคือครูบาอาจารย์ผม ผมเรียนรู้จากเศษกระเบื้องพวกนี้เอามาดูเนี่ยรู้ชื่อแล้วมันเป็นเครื่องเคลือบ แล้วองค์ประกอบของเครื่องเคลือบมีอะไรบ้าง มีเคลือบ มีสี และมีดิน และมีการเผา คือดินของเราเนี่ยมันต่างจากที่อื่น ดินตัวนี้คือซากลาวาเก่าลักษณะเนื้อดินนี่จะเหนียวทนไฟได้สูง สามารถผลิตและทำให้เนื้อดินนี้บางน้ำหนักเบาได้ อันนี้คือที่มันแตกต่างกับดินที่อื่น วิธีการปั้นเนี่ยผมถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ทุกคนเหมือนกันแต่ผลที่ออกมามันไม่สามารถที่จะเหมือนกันทุกคนได้อันนี้คือความจริง ผมก็เกิดที่นี่แหละก็ช่วยพ่อแม่ปลูกกล้วยปลูกคนแต่ก่อนเขาจะทำอาหารไว้ในสวนก็ช่วยปลูกพอขุดลงไปก็เจอเศษกระเบื้องโบราณเต็มไปหมด พอปีสองห้าชาวบ้านขุดไปเจอไอ้แจกันขนาดเนี้ยปรากฏว่าค้าโบราณคดีมาเห็นเข้าคนขุดเนี่ยบอกว่าแจกันใบนี้จะขาย สี่พัน พวกพ่อค้าเนี่ยบอกงั้นเอาเลย สี่พัน ก็ สี่พัน หุ้นส่วนก็บอกโอ้ยังไม่ขาย ก็ดึงขึ้นดึงขึ้นสุดท้ายไปจบที่ หมื่นสี่พัน คิดดูลูกขนาดนี้นะตอนนั้นราคายังไม่ไม่ใช่ว่าใครต่างคนก็ต่างไม่รู้ราคาที่จริง แล้วหลังๆเนี่ยมันเป็นมูลค่ามหาศาลแต่ถามว่าดีไหม ส่วนหนึ่งดี ทำให้เรารู้ว่าเออเนี่ยเวียงกาหลงมันเปิดตัวแล้วนะว่ามีเครื่องเคลือบดินเผานี่คุณค่าอย่างนี้แต่ส่วนที่ไม่ดีก็คือมันถูกขายให้กับคนต่างชาติ เรื่องลายเวียงกาหลงเนี่ยผมแบ่งกลุ่มลายออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งคือพวกสัตว์มงคลสัตว์มงคลก็มีสี่อย่างคือโชคอำนาจวาสนา อายุยืนโชคก็คือลายปลาตะเพียนคู่ อำนาจก็คือตัวม้ามังกรกิเลนสิงห์วาสนาก็คือพวกหงส์นกยูงไก่ฟ้าอายุยืนก็คือลายเต่าแล้วก็จะมีพฤกษามงคลก็คือพันไม้ต่างๆที่เป็นมงคลแล้วกลุ่มที่สามก็คือเรื่องลายดอกกาหลงที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาก็คือลายแม่กาเผือกก็เป็นทั้งหมดมันก็มีสามกลุ่มอย่างนี้แหละ ดั้งเดิมเนี่ยที่โบราณเนี่ยเขาเขียนลงไปทุกใบเนี่ยไม่ได้เขียนแค่ความงามเขาจะแฝงด้วยปรัชญาความเป็นจริงของธรรมชาติลงในลายทุกลายเลย
โอ้โห ต้องขอชื่นชมครูทันมาก ๆ เลยนะครับ ที่ศึกษาอย่างหนักจนสามารถคืนชีพเครื่องเคลือบเวียงกาหลงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นแบบนี้แล้วอยากจะฝากไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเรื่องของวัตถุโบราณต่าง ๆ ในบ้านเราเนี่ยอยากจะให้คนไทยทุก ๆ คนนะครับช่วยกันอนุรักษ์รักษาเอาไว้ ให้อยู่คู่กับประเทศไทยไปนาน ๆ เลยนะครับ เพราะว่าเห็นราคาที่ชาวต่างชาติมาขอซื้อแล้ว บอกเลยว่ามีคุณค่ามาก ๆ ช่วยกันเยอะ ๆ นะครับ ช่วงต่อไปครับไปเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษกับคุณครูเจน่ากันนะครับ วันนี้คุณครูเจน่ามีคำศัพท์ที่แปลว่าเหมือนหรือว่าคล้ายมาฝากกันนะฮะเหมือนกับประโยคยอดฮิตที่พูดกันในตอนนี้เลยนะครับ อย่างเช่น ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงเออว่าแต่คำคำนี้นะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีคำศัพท์อะไรบ้าง แล้วก็จะใช้ในรูปประโยคได้อย่างไร ติดตามกันได้กับช่วงนี้ Words Around ครับ
Words Around by A L T V.
อยู่ไหนแล้วนะ อ้าวน้องๆ คะ teacher กำลังหาปากกาอยู่พอดีเลยค่ะ จะเอาปากกานะคะ มาเล่นเกมจับผิดภาพนะคะ วงกลมจุดที่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าหาปากกาไม่เจอนะคะ อีอยู่ไหนอ่ะ เจอพอดีเลยค่ะน้องๆคำว่าวงกลมนะคะ หรือว่าวงที่เป็นคำกริยานะคะน้องๆคำนี้เนี่ยน้องๆมักจะเจอในประโยคคำสั่งที่เวลาเราทำแบบทดสอบหรือว่าแบบฝึกหัดค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น Please circle the correct answer using a pen. กรุณาวงกลมคำตอบที่ถูกต้องด้วยปากกา แต่ช่วงนี้นะคะเรามักจะได้ยินโซเชียลนะคะ หรือคนรุ่นใหม่เนี่ยใช้คำว่าเอาปากกามาวงกันบ่อยมากๆ คำนี้หมายถึงบอกระบุหรือบอกจุดที่แตกต่างกันหรือไม่เห็นด้วย ใช้ในบริบทต่างๆ ได้ค่ะ เช่น ใช้ชมคนคนหนึ่งหรือสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ ว่ามีความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ เหมือนอย่างคุณแม่ของ teacher เจน่าค่ะ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงค่ะ
วงได้เลย
อีกบริบทหนึ่งนะคะ ใช้เปรียบเทียบคนสองคนที่หน้าตาเหมือนกันมากๆค่ะ จนต้องพูดออกมาว่าไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง วันนี้ teacher จะมานำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำต่างๆ ค่ะ ที่แปลว่าเหมือนกันมาก เหมือนกันแบบเป๊ะเวอร์คำแรกนะคะก็คือคำว่า dead ringer คำนี้นะคะเป็นสำนวนค่ะ แปลว่าคนที่หน้าตาคล้ายกัน หรือหน้าตาเหมือนกันระดับหนึ่ง That man is a dead ringer for my best friend's boyfriend. ผู้ชายคนนั้นหน้าเหมือนแฟนเพื่อนสนิทของฉัน คำต่อมาคือคำว่า Lookalike คำนี้เป็นคำนามค่ะ มักใช้กับคนที่หน้าเหมือนดาราหรือคนดังนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น He is a Jungkook's lookalike. เขาคือคนที่หน้าเหมือนจองกุก ว้าว คำสุดท้ายเหมือนมาก ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า doppelganger คำนี้นะคะเป็นภาษาเยอรมันค่ะคำว่า double ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า double ที่แปลว่าซ้ำสอง หมายถึงคนสองคนที่เหมือนกันมาก ๆ จนแทบแยกไม่ออกเลยล่ะค่ะ ราวกับว่าสองคนนี้เป็นฝาแฝดกันเลย ตัวอย่างเช่น He is your doppelganger. เขาเหมือนคุณมากจนแยกไม่ออก อยากรู้จังเลยค่ะว่า teacher จะมี doppelganger กับเขาไหม พบกับ teacher เจน่าอีกครั้งนะคะในช่วง Words Around See you next time ค่ะน้องๆ บ๊ายบาย
แหมวันนี้น้องๆ ก็ได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับคุณครูเจน่าไปอีกหลายคำเลยนะครับ อย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยครับ เพราะว่าการที่จะเก่งภาษาอังกฤษได้เนี่ยจะต้องใช้บ่อยๆ แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเยอะๆนะครับ รับรองว่าเก่งได้ไม่ยากแน่นอนครับ เอาละครับหมดเวลาของรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับ กลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี ครับ จะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube ที่ slash ALTV สี่ ครับ ใครมีคำแนะนำติชมอะไร ส่งมาบอกเราได้เลยที่อีเมลของเรา have a newsday at a l t v dot t v นะครับ หรือว่าจะแอดมาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ที่ ไลน์ at ALTV สี่ ครับสำหรับวันนี้ครับผมจะโลธนพัฒน์ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ